สวัสดีค่ะ นานๆมาไลฟ์กันทีนะคะ มาพบกันที่ เพจนะคะ สุภักผลิตภัณฑ์เร่งผมยาวนะคะอ่ะมีคำถามจากเพื่อนๆนะคะ ขอเริ่มกันเลยนะ ไม่ไม่รีรอนะจ๊ะ เพราะว่าเวลามีจำกัดค่ะ ผลิตภัณฑ์เร่งผมยาวตอนนี้นะคะ จิ้นนะคะ ขออแนะนำตัวก่อน <laughs> จิ้นนะคะ เป็นแอดมินนะคะ ดูแลเพจนะคะ สุภักนะคะ ผลิตภัณฑ์เร่งผมยาวเนาะ นานๆเราก็จะมาเจอไลฟ์สดกันสักทีนะคะ ก็จิ้น จะมาแนะนำเรื่องผงฮอร์โมนเร่งผมยาวมีเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยนะคะ แต่จิ้นขอมาตอบในนี้เนาะ เพราะว่าบางทีถ้าเราตอบในแชทเนี่ยจิ้นตอบไม่ทันนะคะ หลายท่านแต่เป็นคำถามเดิมๆอันเดียวกันนะคะ ผงฮอร์โมนเร่งผมยาว ตอนแรกนะคะ ที่ผลิตล็อตแรกเลยนะคะ มันจะเป็นซองนะคะ พอเป็นซองเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะปรับปรับวิธีการใช้วิธีการบรรจุภัณฑ์มาเป็นแบบขวด เป็นขวดแบบว่า ประมาณสิบกรัม แล้วก็จะมีหัวบีบได้นะคะ เพราะว่าที่เราพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ย เพราะว่าได้จากลูกค้านี่แหละ บอกว่าพี่มันใช้ยากนะ แบบนี้มันใช้ยาก แบบนั้นมันใช้ยากอ่ะ จินก็จะเอามาปรับตรงนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ล็อตที่สามนะคะ จะมาเป็นแบบกระปุกคือใช้ง่ายขึ้น แบบว่าหัวไอ้แบบเป็นขวดแล้วมีหัว หัวบีบอ่ะมันก็ดี แต่ว่าบางทีอ่ะเพื่อนๆหรือว่าน้องๆนะคะ เอาไปใช้แล้วแบบพอดีมันอยู่ในห้องน้ำเนาะ บางทีหัวเปียกบ้างอะไรบ้าง หัวมันก็ชื้นเนาะ พอบีบมันก็ไม่ค่อยออก อ่ะ จินก็ปรับมาเป็นแบบกระปุก อันนี้คือตอนนี้ปัจจุบันเลยนะคะ เป็นแบบกระปุกก็จะมีผงผงฮอร์โมนอยู่ในนี้นะคะ จริงๆอ่ะเขาจะอยู่ในถุง และก่อนก่อนที่จะเปิดใช้มันจะอยู่ในถุง แล้วถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ก็เทใส่กระปุกแบบนี้นะคะ มันจะมีกระปุกแบบนี้มาให้ด้วย แล้วข้างในก็จะมีผงผงฮอร์โมน ซึ่งใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็ใส่ไปในกระปุกนะคะ กันหกเวลาจะส่งเนาะนะคะ เวลาเพื่อนๆไปถึงบ้านนะคะ ก็แกะถุงแล้วก็เทใส่กระปุกอันนี้ เพราะเรามีกระปุกไปให้ใส่แล้ว เวลาจะใช้เราก็หยิบผงฮอร์โมนมาผสมกับแชมพูสระผมมันก็จะช่วยเร่งผมยาวเนาะนะคะอ่ะตัวตัวผงฮอร์โมนตัวนี้มันช่วยในเรื่องเอ่อมันมันใช้ยังไงบ้าง ไม่ได้ช่วยในเรื่องก็คือช่วยในเรื่องอะไร ก็คือมันช่วยในเรื่องผมยาวอยู่แล้วนะคะ เร่งผมยาวนะคะ ลดการลดการร่วงของผม แล้วก็ทำให้ผมขึ้นใหม่ แต่มันมีวิธีการใช้นะคะ ก็คือถ้าเร่งผมยาวปกติเนี่ยให้เพื่อนๆผสมกับแชมพูแล้วสระปกติได้เลยทุกครั้งที่เพื่อนๆสระนะคะ แต่ว่าในกรณีที่ผมร่วงวันนี้มีเพื่อนๆถามมาเยอะในแชทเยอะมากไม่ใช่วันนี้หรอกหลายๆวันแล้วมารวมกันนะคะ ว่าใช้ยังไง เพราะว่าแอดมินเคยแนะนำว่าให้ถ้าในกรณีผมร่วงให้ใช้คู่กับน้ำตะไคร้ แล้วเพื่อนๆบอกว่าน้ำตะไคร้มันจะเอามาจากไหนมันทำยังไงมันซื้อจากเซเว่นมันซื้อจากเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตได้ไหมอันนั้นนะคือเป็นน้ำตะไคร้ที่เขาแบบว่า ผ่านกรรมวิธีมาแล้วไงมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมันไม่ดีอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้แล้วเขาใส่น้ำตรงน้ำตาลมาด้วยไม่ได้เราคั้นเองค่ะเราซื้อตะไคร้จากตลาดที่เป็นต้นๆเลยอะค่ะ หรือว่าใครมีที่บ้านนะคะอุ้ยหน้าใสวันนี้ใช้ครีมทริปเปิลทีตัวไหนไม่รู้มีแบบว่ามีมีน้องน้องเอามาให้ใช้ไงอุ้ยใช้ดีมากเลยหน้าใสเด้งเลยนะคะก็เออใช้ตะไคร้ที่เราซื้อจากตลาดก็ได้ที่เป็นต้นเป็นกำๆที่เขาเอามาต้มยำกันนั่นแหละหรือว่าถ้าใครมีที่บ้านก็ไปตัดจากกอมาได้เลยนะคะก็เอามาพอประมาณนะคะก็คือประมาณแบบ อ่าจะบอกยังไงดีกำมือนึงอ่ะก็คืออย่างต้นหนึ่งก็กำหนึ่งอะค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเอามาล้างให้สะอาดนะคะถ้าเพื่อนๆมีเครื่องปั่นนะคะก็หั่นฝอยเสร็จปุ๊บก็เอาไปปั่นพอปั่นให้มันละเอียดเสร็จปุ๊บก็เหยาะน้ำไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าน้ำที่จะใช้ในการใช้คู่กับผงฮอร์โมนอ่ะเราจะต้องเอาไปหยอดตามโคนไงแล้วก็เอากะพอดีให้พอแต่แต่ตัวจิ้นนะคะจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้สามช้อนโต๊ะนะคะใส่น้ำนะคะไปสามช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ปั่นรวมกับตะไคร้เสร็จปุ๊บให้ละเอียดเสร็จปุ๊บก็เอามากรองแล้วบีบคั้นเอาแต่น้ำเลยนะคะก็เอาน้ำนั้นนะคะมาผสมกับผงฮอร์โมนตัวนี้ประมาณหนึ่งกรัมนะคะคนให้เข้ากันเลยให้เนื้อมันเข้ากันเสร็จปุ๊บถ้าบางท่านไม่มีขวด บรรจุภัณฑ์ที่มันมีหัวแหลมๆแล้วหยอดก็ใช้สำลีนะคะจุ่มลงไปแล้วก็เอามาบีบตามโคนนะคะตามโคนตามหนังศีรษะเว้ยนี่อะไรเนี่ยผมติดไปเมื่อกี้เมื่อเช้าไปมุดไอ้นี่มา <laughs> ผมนะคะหยอดตามโคนหยอดตามหยอดตามโคนของเราเลยนะคะเสร็จปุ๊บ ก็นวดนะคะตรงไหนที่เราอยากที่ที่มันผมร่วงอ่ะหรือถ้าร่วงเราไม่รู้ว่ามันร่วงตรงไหนก็หยอดหยอดหยอดทั้งหัวแต่ทนมาผมร่วงมันจะร่วงช่วงตรงนี้ตรงนี้มันจะไม่ค่อยร่วงหรอกตรงเนี้ยเป็นช่วงหัวระบายความร้อนเขาเรียกว่ากระหม่อมกระหม่อมของเราเป็นช่วงที่ระบายความร้อนเขาเรียกความร้อนขึ้นหัวบางทีทานแป้งเยอะนะคะบางท่านน่ะทานพวกแป้งเยอะพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะนะคะทานโปรตีนน้อยมันก็จะทำให้ร่างกายร้อนพอร้อนมันขึ้นหัวผมมันก็จะร่วงมีส่วนแล้วบางคนก็ใช้อับชื้นสระผมตอนกลางคืนผมเปียกนานมันมีสาเหตุเยอะมากในเรื่องผมร่วงนะอันนี้คืออ่ะ อ่าเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะพูดอีกกรณีหนึ่งแต่อันนี้มาพูดเรื่องผงฮอร์โมนนะคะตัวนี้นะอ่ะเขาจะอยู่ในปัจจุบันแบบนี้นะคะจินจินจะใส่ไปแบบนี้กระปุกมันอยู่แบบนี้มันจะเป็นซองแล้วมีคำอธิบายอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ ต่อนะคะเพื่อนๆก็หยอดเสร็จปุ๊บก็นวดใช้นิ้วมือตรงนี้ค่ะใช้อุ้งอ่าเขาเรียกตรงปลายนิ้วอะค่ะไม่ใช่เล็บนะตรงปลายนิ้วตรงนี้ค่ะนวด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 โคนนะคะให้รู้สึกว่ามันอุ่นเสร็จปุ๊บทิ้งไว้สิบนาทีและไปสระทิ้งไปสระช่วงที่สระนะคะให้ใช้ผงฮอร์โมนนะคะประมาณหนึ่งกรัมเหมือนกันผสมกับแชมพูผสมแล้วก็สระอีกทำแบบนี้ทุกครั้งที่เราสระนะคะก่อนที่เราจะสระเราทำแบบนี้ทุกครั้งไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะคะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอยากจะสระผมก็ให้ใช้ผงฮอร์โมนตัวนี้ผสมกับน้ำตะไคร้ถามว่าน้ำตะไคร้ทำไว้ได้เลยได้ไหมแช่เย็นอันนี้จินไม่ไม่ค่อยแนะนำนะแนะนำให้ใช้เป็นสดเลย ทำทีใช้ทีเพื่อนๆอะบอกโหยขี้เกียจอะไม่อยากทำเลยต้องต้องคั้นน้ำตะไคร้ทุกครั้งอะที่เราต้องสระเพื่อนๆก็ล้างตะไคร้เอาตะไคร้เป็นต้นมาล้างเก็บไว้ในตู้เย็นเลยนะคะอย่าเพิ่งหั่นพอจะใช้ทีก็เอามาหั่นทีคือเราเตรียมตะไคร้ไว้เพื่อหั่นเลยนะคะไม่ต้องหั่นทิ้งไว้นะเพื่อนๆก็คือจะใช้ทีก็เอามาหั่นทีหนึ่งแต่ว่าเราล้างไว้เรียบร้อยเป็นต้นแล้วมันก็จะสะดวกขึ้นหน่อยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่อยากไม่อยากที่จะอยากจะให้ผมหายร่วงก็ต้องมานะหน่อยเอาจริงๆนะทุกอย่างมันต้องมีการแลกต้องแลกกับเวลาถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยไม่อยากทำอ่ะมันเสียเวลาอ่ะก็ร่วงต่อไป จินช่วยได้แค่นี้จริงๆเพราะว่าของแบบนี้มันต้องช่วยเหลือตัวเองบ้างไงคือแบบว่าอยู่ดีตื่นมาแล้วจะให้แบบใช้ตัวนี้มันมันก็ยากอะเนาะของแบบนี้มันก็ต้องครึ่งครึ่งอ่ะพอตัวผลิตภัณฑ์ครึ่งหนึ่งแล้วก็แรงของเพื่อนๆครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆบอกว่าขี้เกียจไม่อยากตำน้ำตะไคร้เลยมันก็ต้องทำถ้าเราอยากผมหายร่วงเนาะทุกอย่างมันอยู่กับตัวเราถ้าเราแบบอยากสวยอยากผมหนาอ่ะอ่ะแล้วมากรณีผมหนาอันนี้คือเรื่องผมร่วงจบไปแล้วเนาะ จบไปแล้วเนาะทุกเพื่อนๆเข้าใจเนาะอย่างตะไคร้เนี่ยใช้คู่กับตะไคร้จะแก้ผมร่วงได้ดีนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าครั้งเดียวจะเห็นผลให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งหรือสองเดือนผมจะหยุดร่วงเลยแต่ให้ทำประจำก่อนที่เราจะสระไม่ต้องทำทุกวันแต่ให้ทำเป็นประจำอย่างเพื่อนๆสระผมทุกวันโอ้โหอย่างนี้ก็ทำทุกวันก็ไม่ไหวถ้าสระผมทุกวันอ่ะสัปดาห์ทำสามครั้งก็ได้นะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยสระผมก็คือสองวันสระครั้งเออก็ทำเลยทำทุกครั้งที่เราสระนะแต่ถ้าสระทุกวันคนที่สระทุกวันโอ้ยพี่หนูสระทุกวันอ่ะโอเคสระอาทิตย์ละสามครั้งทำบ้างทำบ้างนะคะทำอย่างที่บอกนะผสมน้ำตะไคร้แล้วก็หยอดใส่หนังศีรษะให้ให้หนังศีรษะนะคำว่าหนังไม่ใช่โคนผมหนังศีรษะหรือหยอดไปให้มันโดนหนังเลยแล้วก็นวดให้อุ่นเสร็จปุ๊บก็ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วค่อยไปล้างแล้วเอ้ยแล้วค่อยไปสระไปสระทิ้งช่วงที่สระอย่างที่บอกให้ผสมผงฮอร์โมนไปด้วยเพราะยังไงมันจะช่วยเร่งให้ผมยาวขึ้นกระตุ้นผมให้ไอ้ผมที่ร่วงอ่ะให้มันขึ้นใหม่ไวขึ้นอ่ะนี่นี่นะแล้วก็มีกรณีที่เพื่อนๆบอกว่าอยากผมหนาผมมันร่วงแล้วมันบางแล้วมันไม่ขึ้นนะคะให้สังเกตหนังศีรษะเราถ้าถ้าหนังศีรษะเราอะตรงเนี้ยมันไม่ใสหรือตรงหนังศีรษะเราอะค่ะมันไม่ใส มันยังมีโอกาสขึ้นแต่ถ้าเกิดเราลูบไปแล้วเราหนังหัวเราใสขึ้นเงาเงี้ยโอกาสขึ้นอะ มันจะน้อยแต่ว่าให้ลองให้ลองทำ นะถ้าหนังศีรษะผิวหนังศีรษะมันใสแล้วอะก็ให้ลอง ให้ลองทำ ดูเผื่อมันจะเห็นผลแต่ว่าก็มีส่วนมากที่สิบคนก็จะเห็นผลประมาณสองสามคนแต่ถ้าคนหนังศีรษะไม่ใสยังมีรู้สึกความมีรูขุมขนอยู่ทุกคนขึ้นแน่นอนขึ้นแน่นอนผมหนาขึ้นแน่นอนนะคะถ้ากรณีที่ผมหนานะคะให้ใช้ผงฮอร์โมนผสมกับนมสดนะคะประมาณสองหรือสามช้อนโต๊ะเหมือนที่บอกแล้วก็ใช้ผงฮอร์โมนหนึ่งกรัมผสมกันเหมือนน้ำตะไคร้เลยคนให้เข้ากันแล้วก็หยอดที่โคนหนังศีรษะเหมือนกันนะคะก่อนสระนะคะแล้วนวดให้อุ่นทิ้งไว้สิบนาทีเหมือนกันแค่เปลี่ยนจากตัวน้ำตะไคร้มาเป็นตัวนมสดเท่านั้นนมสดคือนมที่เรากินทั่วไปนะคะไม่ใช่นมมีรสหวานนะนมจืดนะคะนมจืดพาสเจอไรส์สเตอริไลซ์นะคะที่มันมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะนั่นแหละเอามานะคะโอ้โหหนึ่งขวดหนึ่งกล่องก็ใช้ได้แบบลืมโลกแค่สามสองสามช้อนโต๊ะเองอะโอ้โหหนึ่งกล่องใช้ได้นานแล้วผสมกับผงฮอร์โมนนะคะหนึ่งกรัมนะคะผงฮอร์โมนตัวนี้นะคะเขาจะบรรจุอยู่สามกรัมนะคะสามกรัม แต่ว่าตอนนี้นะคะทางแบรนด์นะคะทางแบรนด์สุภักเนี่ยนะคะเพิ่มนะคะตัวนี้เพิ่มให้นะเป็นเป็นแถมให้นะเพื่อนๆอย่าบอกว่ารอบนี้ทำไมได้สามกรัมรอบที่แล้วทำไมได้เยอะรอบนี้ได้เยอะคือมันจะเป็นช่วงล็อตที่เขาแถมให้แต่จริงๆอ่ะเขาตัวตัวผลิตภัณฑ์ของเขาจริงๆนะคะบรรจุภัณฑ์ที่เขาเคยขายมาเนิ่นนานเนี่ยเขาจะอยู่แค่สามกรัมแต่มันจะมีช่วง limited นะคะช่วงไหนที่เราอยากทำให้ลูกค้าก็จะมีเดือนเดือนสองเดือนก็จะใส่ไปให้ประมาณแปดกรัม มากเกิน สองหรือสาม เท่าเลยบางทีก็แปดกรัมบางทีก็สิบกรัมนะเพื่อนๆก็จะได้ไปในจำนวนเยอะนะคะอันนี้เป็นของแถมที่ให้ไปแต่ว่าพื้นเพจริงๆนะคะเขาจะใส่แค่สามกรัมแต่ถ้าช่วงไหนเดือนไหนมีของมีแถมจะใส่เพิ่มไปให้นะคะเป็นสิบกรัมหรือแปดกรัมก็จะอยู่ประมาณนี้ก็แจ้งกับเพื่อนๆเลยบางท่านบอกว่าล็อตนี้ทำไมได้น้อยล็อตนู้นทำไมได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มาแจ้งกันตรงนี้นะคะอ่ะเข้าใจกันตามนี้เนาะนะคะเพื่อนๆไงจินเดี๋ยวจะต้องไปแล้วนะคะถ้าท่านไหนสนใจหรือว่าสงสัยอะไรนะคะก็ทักแชท inbox มาได้ตอบช้าแต่ตอบนะตอบทุกท่านเลยตอบทุกแชทไม่มีแชทไหนไม่ตอบเพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ได้เลยตอบทุกแชทแต่อาจจะตอบช้าบ้างบางทีทักมาเช้าได้ตอบบ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าแชทมันเด้งมัน run กันนะคะบางทีแอดมินตอบไม่ค่อยทันนะคะแต่ตอบทุกแชทแล้วจะตอบแต่ละแชทรายละเอียดจะไม่แบบตอบแชทนี้แล้วก็ข้ามไปแชทนู้นหรือว่าแบบ แบบคือตอบเราจะตอบแบบละเอียดจนฝ่าลูกจนจนจบอะจนลูกค้าพอใจแล้วจนลูกค้าแบบไม่ทักไม่ตอบไม่มีอะไรเออเออรับทราบแล้วโอเคโอเคค่ะอะไรอย่างนี้แล้วก็คือเราถึงจะข้ามไปตอบรายละเอียดแชทต่อๆไปนะคะอ่าโอเคร้อน อ่ะไปแล้วนะคะแล้วก็มีอะไรสงสัยอย่างที่บอก <laughs> ถามมานะจ๊ะจินนะคะดูแลเพจนี้นะคะสุภักนะคะผลิตภัณฑ์เร่งผมยาวนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ